สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับรถตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับ เอ็กซ์ แอล Street นะครับเป็นรถตัวใหม่นะครับของ Ford ที่เปิดตัวมาในวันนี้เลยครับ วันนี้จะมาดูกันว่า หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับมันมีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะครับมันอัปเกรดมาจากตัวไหนนะครับแล้วก็รวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับความพิเศษของมันมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับดูดุดันนะครับในส่วนของกระจังนะครับที่เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับรวมถึงตัว ขอบข้างที่เป็นสีแดงนะครับเพิ่มความดุดันนะครับเหมือนกับตัว Ford Performance ที่เขากำลังแข่งอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แบบคาดกลางนะครับเป็นสติกเกอร์แบบคาดกลางตัวนี้เป็นให้สไตล์แบบรถแข่งนะครับสไตล์ยุโรปนั่นเองของ Ford นะครับนี่ครับตัวสติกเกอร์คาดกลาง เอ็กซ์ แอล Street ตัวนี้นะครับ โคมไฟเป็นแบบรมดำนะครับรมดำสวยงามนะครับเป็นตัวเตี้ยที่ดูดุดันมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างมาดูฝั่งนี้ครับ ด้านข้างตัวนี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ ตัวเตี้ยตัวนี้ให้มาเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับสีดำนะครับ คือสวยงามมากนะครับคือลูกค้าเนี่ยออกไปอ่ะ ขับแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อก็สวยแล้วนะครับหรือถ้าจะชอบแบบสไตล์ซิ่งหน่อยนะครับอาจจะไป ใส่ยางที่มันแก้มเตี้ยลงมา ก็ดีไม่แพ้กันนะครับสำหรับตัว Ford เอ็กซ์ แอล Street ตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันครับแล้วก็นี่ครับสวยงามอีกจุดหนึ่งคือตัวสติกเกอร์นะครับ คาดด้านข้างนะครับ ไปถึงด้านหลังเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ด้วยความที่ตัวนี้อ่ามันเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวนี้เขาจะไม่ได้ใส่ตัว กันชนหลังมาให้นะครับเพราะว่าเผื่อลูกค้าไปแต่งซิ่งแต่งอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะปล่อยไว้นะครับนี่ครับสติกเกอร์ คาดมาจากหลังคานะครับ ลงมาที่กระบะหลังเลย สวยงามมากนะครับนี่เปิดฝาท้ายออกมานะครับ อ่า อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเห็นแค่นี้ก็โอ้โหเป็นไงเท่แล้วเนาะนะครับมาดูด้านในครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง นี่เลยครับอ่ะมาดูครับมาดูใกล้ๆเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่เห็น นะครับ เขาให้กุญแจรีโมทมาด้วยนะครับ ซื้อตัวเตี้ยนะครับมีกุญแจรีโมทมาด้วยนะครับตัวนี้เรียกว่ากุญแจ immobilizer นะครับเป็นกุญแจแบบเข้ารหัสนี่เองนะครับ เวลาโดนขโมยไปโดนแอบไปปั๊มอะไรเงี้ยครับไม่สามารถมาสตาร์ทรถคันนี้ได้นะครับเพราะว่ามีชิปอยู่ด้านในนั่นเองต้องเป็นกุญแจของมันเท่านั้นนะครับเป็นเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะผมเสียบไปก่อน นะ พวงมาลัยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยก็มันเป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะครับ เบามากนะครับ อ่านี่เดี๋ยวให้ดูเบาะ นี่ครับกว้างขวางครับ อ่ากว้างขวางมากเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับพรีเมียมยังไงนะครับ เวลาน้ำหกใส่ครับมันจะเหมือนใบบัวครับมันไม่ได้ซึมลงไปทันทีนะครับมันสามารถเราสามารถเช็ดออกได้ก่อนนะครับตัวนี้ในส่วนของเบาะนะครับนุ่มสบายแล้วก็ไม่เก็บความร้อนด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับ ในรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์หก speed นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์หก speed นะครับตัวนี้มาในเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเลยทีเดียวโอ้โห แรงจริงๆนะครับ แล้วก็ที่เห็นโดดเด่นก็คือตัวหน้าจอนะครับตัว SYNC ใหม่นะครับแปดนิ้วนะครับตัวนี้รองรับอ่า Android Auto นะครับรวมถึง Apple CarPlay ด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นถุงลมคู่หน้านะครับที่มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบอ่าเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ระบบ อี บี ดี นะครับกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะครับความปลอดภัยก็มาครบเหมือนกันอีกระบบหนึ่งนะครับที่มีเฉพาะ Ford เท่านั้นก็คือระบบอ่าช่วยโทรฉุกเฉินนะครับเมื่อ Ford รถ Ford เนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับจะมีการโทรไปที่หนึ่งหกหกเก้าอัตโนมัตินะครับพร้อมแจ้งเหตุแจ้งพิกัดให้เลยว่ามีรถ Ford เกิดอุบัติเหตุที่จุดนี้พิกัดนี้นะครับให้ส่งทีมมาช่วยเหลือด่วนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับที่ Ford ก็ให้มาเช่นเดียวกัน เอ็กซ์ แอล Street หล่อๆ เท่ๆ คันนี้นะครับ มีขายแล้วนะครับที่โชว์รูม Ford New Era รามอินทรานั่นเองนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้แคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับอาเต๋าสอนการใช้งานรถ Ford นะครับ แล้วก็รวมถึง Facebook นะครับอาเต๋าสอนการใช้งานรถ Ford เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดถูกใจนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าใน Ford รุ่นอื่นนะครับ มีรุ่นอะไรที่มันพิเศษมากกว่ารุ่นนี้อีกไหมในตัวรุ่นพี่นะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ